สวัสดีค่ะ อาหารเจ มังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรวันนี้นำเสนอเมนู เห็ดสามอย่างสาหร่ายทะเลนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุง เมนูเห็ดสามอย่างสาหร่ายทะเลนะคะ ก็จะมีเห็ดหูหนูขาว เห็ดหอม เห็ดออริจิ สาหร่ายทะเลนะคะ แครอทผักชี ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ เราจะนำไปลวกน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาใส่สารกันบูดหรืออะไรหรือเปล่านะคะ ก็หั่นแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ ในน้ำนี้ดิฉันจะใส่ซุปก้อนเจลงไปหนึ่งก้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอมค่ะ ต่อด้วยเห็ดออริจินะคะ จากนั้นก็ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่เห็ดสามอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ รอให้น้ำเดือด ปรุงรสนะคะด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อน ซอสสองช้อน คนนะคะ ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ ต้มให้เห็ดสุกนะคะ สักพักหนึ่ง ตอนนี้นะคะเห็ดทั้งสามอย่างสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่สาหร่ายทะเลลงไปค่ะ สาหร่ายทะเลนั้นจะทำให้น้ำมีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ โรยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ ต่อด้วยผักชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เห็ดสามอย่างสาหร่ายทะเลค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพนะคะ เนื่องจากเห็ดหูหนูขาวนี้จะช่วยบำรุงปอด และช่วงนี้นะคะ เราต้องทานอาหารที่บำรุงปอดของเรานะคะ ให้แข็งแรงค่ะ ต้มจืดเห็ดสามอย่างสาหร่ายทะเลนะคะ คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ แล้วก็เป็นเมนูสุขภาพที่ช่วยบำรุงปอด มีคุณค่าและวิตามินสูง จากเห็ดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ